มาลุ้นกันไปด้วยกันค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อย ต่อเติมนิดหน่อยสีสันเนาะ พรุ่งนี้ก็วันที่ 2 แล้ว โอ้ย เป็นไงบ้างเนาะทุกคนมีความสุขดีไหมคะ มาลุ้นกันเพลินๆเนาะ พี่ว่าจะเลิกทำสักพักแล้วล่ะ ไม่รู้จะ ยังไงเนาะน้องๆวันนี้ได้ลงแล้วได้เขียนแล้วก็เลยลงสักหน่อย ได้ทำแล้วก็ลงสักหน่อยเนาะ พี่ว่าจะพักสักระยะหนึ่ง ดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่ง เนาะ พักก่อนพักก่อนค่ะน้องๆเดี๋ยวจะเข้าไปลุ้นอยู่นะ พี่จะทำของพี่แต่พี่จะไม่ลงนะ พี่จะทำให้ลุ้นพี่จะลงอีตอนไอ้นั่นเฉยๆแค่นั้นนะ พี่ว่าน้องๆก็มีแนวทางเยอะแล้วล่ะ ไม่รู้นะมันมีความรู้สึกแบบ มัน ท้อแท้ยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกเนาะ ความสนุกก็กลายเป็นแบบ ไม่สนุกอะ เนาะ พอเรารู้ว่าเราไม่มี รายได้จากตรงนี้หรือว่าอะไรถึงจะนิดหน่อยแล้วก็ดีใจภูมิใจเนาะแต่นี่ไม่มีเลยเขาไม่ให้เลยเขาออกหมดเลยเนาะ พี่ก็เลย แต่ก็ดูก่อนนะพี่ก็ไม่ให้สัญญาไปสักทีเดียวหรอก ไม่แน่ก็อาจจะลงให้เล่นๆกันไปเนาะน้องๆเข้ามาดูเล่นๆเนาะก็ไม่เป็นอะไรเนาะ แล้วก็ลุ้นกันไปตามภาษาเนาะ ไม่ต้องจริงจังอะไรมันมาก ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรแค่ดูๆนะคะสนุกๆนะคะน้องๆค่ะ เนาะ บางครั้งมันก็ชีวิตเราเนาะมันก็มีขึ้นมีลง แต่ปีใหม่พี่ก็ราบรื่นนะในครอบครัวก็ไม่มีอะไรนะในครอบครัวก็มีความสุขดี ก็เพียงแต่จะงดไอ้นี่ลงเฉยๆเนาะ แต่ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะถ้าไม่ทำมันก็ตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้อะมันเหมือนแบบอยากลงอยากลงอะไรเงี้ย เหมือนกับองค์ลง <laughs> เคยได้ยินไหมคะใช่ไหม เหมือนกับองค์ลงอยากจะลงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลงให้ลุ้นไปอะไรอย่างงี้แนวทางเนาะ แปลกเหมือนกันทั้งที่โอ้วันนี้ไม่ทำละ เหนื่อยไม่รู้จะทำไปทำไมทำไปบางเขาก็คงไม่ตามกันหรอกอะไรอย่างนี้เนาะพี่ก็คิดอย่างนี้เนาะเพราะว่าก็มีหลายอาจารย์ที่เด่นๆให้เนาะ พี่ก็เลยแบบ คิดไปแล้วมัน เหมือนกับองค์ลงอย่างว่าแหละอยากจะลงให้อะไรประมาณนี้นะคะน้องๆอ่ะประมาณว่าแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญขอให้รวยๆร่ำซำกันทุกคนนะคะปีใหม่นี้ขอให้ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนใครเข้ามาลุ้นเข้ามาดูก็ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ